ราดเลยพี่น้องเด้อ
โอ้ ขมๆ เลยเนาะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ เอานี่มาครับ ยายหลอนครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
พายายหลอนมากินเนื้อได้ไหมเด้อ เอาแบบชำลาชำลาได้พี่น้องเด้อ นะ งัวน้อยเล่นขี้ตมพี่น้อง เออ เอาแบบอันเพิ่มๆ ได้ไหมเนาะ
ขอกินนี่เด้อ จักเทื่อเนี่ย
อันนี้ตับพี่น้อง ตับกับเพิ่มๆ ลวกเอาพี่น้อง มันจั่งพลอย ลองเอาเบิ่งให้ยายเพิ่นอยากกินนำแล้วก็
บ่ได้กินเถิง
อันนี้ปรุงมาเรียบร้อยแล้วก็คั่วผงนัวแล้วก็ไอ้เพี้ยพี่น้อง เอาราดแล้วแม่เนาะ
เออ
ราดเลยพี่น้องเด้อ
โอ้ ขมๆ เลยเนาะ
เออ บาดนี้พี่น้อง ลองดู ปรุงเลย
โอ้ นี่บ่เฮือน้อยเกือกตม
เออ นี่แหละงัวน้อยเกือกตม
ปาดติ
มีตับพร้อมเลยพี่น้อง อย่ากินเด้อตัวดิบเด้อ <laughs> ยายมันอยากกินนำพี่น้อง โอ้ บักหลายเนาะ มาพี่น้องมาบัดนี้ เอาแม่ กินเลยดีกว่า ซดเอาโลดบัดนี้
ใส่
มาพี่น้องมา ข้าวเหนียวฮ้อนๆ
ๆ สุกใหม่
กินเลยแม่ กินเลย เอาเลย ปรุงมาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
มา มาพี่น้อง ลองเบิ่งก่อน
กินเลยยายบัดนี้
บ่ได้กินเถิงเลย ขอกินนำแหน่ ถออยาก
ยายเพิ่นจะกินนำพี่น้อง เอาแบบชำลาชำลามันจั่งหยำง่ายว่าซั่น
ปาด ตอนบักนี้พี่น้อง
เป็นยังไงแม่ ฝีมือบ่
พอเขามักหรอก
แซ่บของแท้เลยพี่น้อง พู้นน่ะ ตับ อันนี้มะระพี่น้อง มะระน้อย ผักสะเดา ผักสะเดายายเพิ่นย่าง ขอทายอยู่เว้ย เนาะ
ข้าวมาฮ้อนละ เวลาหน่อยหยุดก่อนก็ได้
งัวน้อยเล่นขี้ตมพี่น้อง <laughs> แบบสำลา สิสุกก็บ่สุกนะ อันนี้ตับ อันนี้ดิบนี่ ลองซดตับเลย
ตอนวะ
นั่นเด้อพี่น้องแซ่บนำกัน <laughs> นั่นล่ะ
สุดยอดคือใบอ่อนเว้ย
ตับ ให้ยายซอยตอนบักใหญ่หนึ่งเนี่ย <laughs> ตอนใหญ่ดีไหม
มันพออยู่ดอก
มันพออยู่
น้อยๆ
แซ่บดีเนาะ สูตรเนี่ย พริกพี่น้อง ลงไป นะ
จ้าอุ่นท้องอยู่ดอก
กินเนี่ยแล้วยังอุ่นท้อง
ลูกโดดบ่ บ่แอดแค่แอด
ตอนใหญ่ๆ เลย อันนี้ดิบ ได้เนื้อมาสดพี่น้อง เอามาลองแบบหั่นแล้วมาลวก ลวกซ้ำหนึ่งนะ ผ่านน้ำร้อนนะ มันต้อง ถ้ามันสุกหลายมันสิได้ไหม มันหยาบ สิหยาบพี่น้อง
ว่าข้าวฮ้อนโพดเว้ย โอ้ย ลูกโดดมาโพดแต่ว่า น้ำลงก่อน
โดดบ่
ปาด ลูกโดด ข้าวมันฮ้อนคอวะ
ข้าวฮ้อนๆ พี่น้อง มันจงแซ่บ
ตับมาหวานคักแท้
หวานเนาะตับเนาะ เนี่ยพี่น้องอาหารหลักเฮา เนื้อเนี่ย เฮ็ดจั่งใด๋ก็แซ่บเนาะ
ผู้มัก
เดี๋ยวโทรมักเด้อ ของแซ่บเป็นผู้มักว่ะ บางคนเขาก็บ่กินเนื้อ ตับพี่น้อง ของแท้เลย
ข้าวฮ้อนโพด
คล้ายๆ คล้ายๆ หยังก็เพื่อน คล้ายๆ ลาบนั่นแหละเนาะ คือลาบมันตกมาสินะ
แม่น
อันนี้งัวน้อยเกือกตมแบบ <coughs> ผ่านน้ำฮ้อนพี่น้อง ผ่านนิดเดียว ปกติถ้าแม่มันก็กินดิบอยู่พี่น้อง แต่ว่าคุมื้อบ่อยากเพิ่นกินปานใดนะ มันบ่ดีต่อสุขภาพแม่เนาะ
เฒ่าแล้วก็เบาๆ แน่แล้วลูกเอ้ย
แม่นอยู่ เมื่อกี้กินอยู่
แต่ยังกินช่วยยัง แล้วบ่กินก็อยากเว้ย คือสิมีเหื่อมีแฮง เขาก็บ่อยากให้กินดอก คันขอกินนี่ล่ะ ขอกินบ่กิน พยานบาปที่ลูกก็ได้
ขอกินแล้ววะ ตัวที่ตูน
นานๆ กินเทื่อนึงละ
เนื้อดิบพี่น้อง บ่อยากให้เพิ่นกินดอก บ่หยังดอก เป็นห่วงอะนะ
บ่ว่าแต่ลูกละ พี่น้องทุกคนก็เป็นห่วงคือกัน ขอบคุณหลายๆ อย่างน้อยมันก็ต้องฮักสุขภาพของเจ้าของล่ะ
เหนียว ชูบ่ ได้ สดเอาพี่น้อง
แซ่บอีหลีเว้ย
แซ่บอยู่บ่
แซ่บอีหลี
บ่ได้กินดนละ แต่ว่าลวกกินก็แซ่บ ลวกจิ้มก็คักพี่น้อง
ไข่อยู่ไม่ได้ลวก
ได้ลวกเอา มันละอ่อน
เฮ็ดคำใหญ่บ่ได้ เขามันฮ้อน
งัวน้อยเกือกตมสูตรทำเพิ่ม สูตรทำเพิ่มมา แซ่บอีหลีพี่น้อง ถ้ามันเนื้อน่ะ มีมันนำนี่ เป็นเนื้อมันตกไปเลยเนาะ
แม่น
โอ้ หนังตับมัน อิ่มบ่เนี่ย เอามันอิ่มไหม ครับ
สุกแล้วล่ะ
ลวกกำเพิ่มมันเป็นหยังดอก โอ้ อิ่มไหมเนาะ นี่มาละแม่
เพื่อสุขภาพ นะครับ
แซ่บพี่น้อง อิ่ม โอ้ คำก่อนนะวะ เอาอีกคำก่อนนะ
พอแล้วซ้ำนี่ อิ่มแล้ว โอ้ แซ่บคักพี่น้อง
บ่พอยังได้เบิดล่ะ
แซ่บ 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 ข้าวกับข้าวฮ้อนๆ เลย เหงื่อสัดออก
เอา คักหลายพี่น้อง เมนู
บ่ได้กินเถิงมาแซ่บแท้เนาะ
งัวน้อยเล่นขี้ตมพี่น้อง แซ่บของแท้เลยพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกซับสไครบ์ ทุกไลค์ ทุกแชร์ แล้วก็มื้อนี้ขอโทษขออภัยนำผู้ใดบ่กินเนื้อเนาะ แต่ว่าก็มีดิบอยู่หน่อยหนึ่งพี่น้อง แล้วก็ส่วนมากจะเป็นแบบชำลาชำลาแบบเพิ่มๆ นะ มันหยำพลอยดีผมว่า ลองเบิ่ง ก็บ่ได้กินโดนแล้ว ให้ยายหลอนมากินนำมื้อนี้ เอามื้อนี้ก็ถ้าคลิปบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกซับสไครบ์ ทุกไลค์ ทุกแชร์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ เพื่อเป็นกำลังใจของฮ่องป่งกับยายหลอนเฮ็ดคลิปได้ดีนะครับ เอามื้อนี้บรรยากาศดีๆ มาฝากนำ บ่มีหยังหลายพี่น้อง เดี๋ยวพ้อคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ